ครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับ มื้อนี้เราก็สิได้มาไหว้พระธาตุ 8 พระองค์ของจังหวัดนครพนมนะครับ พระธาตุแรกก็คือพระธาตุประสิทธิ์ครับ ที่ประดิษฐานอยู่ ณ วัดพระธาตุประสิทธิ์ อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นอีกพระธาตุหนึ่งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองนครพนมมาช้านานครับ พระธาตุประสิทธิ์นั้นแต่เดิมแล้วเป็นเจดีย์เก่าแก่ครับ ที่ชำรุดทรุดโทรม ภายในบรรจุพระพุทธรูปเก่าแก่หลายองค์นะครับ ได้ถูกค้นพบโดยชนเผ่าไทญ้อครับ ที่ได้อพยพหนีภัยสงคราม และต่อมาก็ได้บูรณะต่อเติมครับ โดยเลียนแบบจากพระธาตุพนมนะครับ สองก็เป็นพระธาตุมหาชัยครับ ตั้งอยู่ตำบลมหาชัย อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนมนะครับ พระธาตุมหาชัยก็เป็นอีกพระธาตุหนึ่งที่มีความสำคัญ และเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ มีความเชื่อว่าผู้ใดได้มานมัสการแล้ว จะประสบแต่ชัยชนะในชีวิตครับ เป็นปูชนียสถานอีกแห่งหนึ่งครับ ของจังหวัดนครพนม เพราะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุไว้ในองค์พระธาตุนะครับ แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปปางห้ามญาติครับ ที่แกะด้วยไม้สะเดาหวาน ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะกราบนมัสการพระธาตุได้ครับ พระธาตุก็ตั้งอยู่อำเภอป่าปากครับผม พระธาตุเรณูครับ องค์พระธาตุเรณูก็จำลองมาจากพระธาตุพนมองค์เก่านะครับ ข้างในก็จะเฮ็ดเป็นโพรงไว้ครับ เป็นโพรงเพื่อบรรจุพระไตรปิฎก พระพุทธรูปทองคำครับ พระพุทธรูปเงิน และก็ของมีค่าของพญาและก็เจ้าเมืองเรณูนครนะครับ ก็สร้างขึ้นในราวๆ ปี พ.ศ. 2461 ครับ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ วัดพระธาตุศรีคูณครับ วัดพระธาตุศรีคูณก็ตั้งอยู่ตำบลนาแกครับ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับ ก็เป็นอีกพระธาตุหนึ่งครับ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอังคารครับ ก็ได้กล่าวขานกันว่าผู้ใดได้มากราบนมัสการแล้วจะได้รับอานิสงส์ครับ ให้มีศักดิ์ศรีทวีคูณครับ เป็นพระธาตุอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ถูกค้นพบในราวๆ ประมาณปี พ.ศ. 2340 ครับ และก็ได้รับการบูรณะครับครั้งใหญ่ในปี พ.ศ. 2486 ครับ ถึง 2490 ลักษณะสร้างก็คล้ายๆ พระธาตุพนมครับ ภายในก็บรรจุอรหันตธาตุของพระโมคคัลลา และก็พระสารีบุตรครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะกราบไหว้กันได้เนาะครับ อยู่อำเภอนาแกครับ ครับนี่ก็เป็นองค์พระธาตุพนมนะครับ พระธาตุพนมก็เป็น พระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดปีวอกครับ และผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ องค์พระธาตุพนมก็ได้ประดิษฐานณวัดพระธาตุพนมวรวิหารนะครับ วรมหาวิหารครับ ผลจากการค้นพบทางโบราณคดีครับ ลงความเห็นกันว่าองค์พระธาตุพนมสร้างขึ้นในราวปีพ.ศ. 1200 ถึง 1400 นะครับ ตามตำนานกล่าวขานว่าผู้สร้างคือพญามหา กัสสปะ และ พระอรหันต์500 องค์ครับ และท้าวพญาเมืองต่างๆ ภายในองค์พระธาตุครับกับบรรจุพระอุรังคธาตุครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ผ่านไปผ่านมากะแวะกราบนมัสการองค์พระธาตุได้นะครับก็อยู่ อำเภอธาตุครับผม พระธาตุมิ่งเมืองมรุกขนครครับสำหรับพระธาตุมรุกขนครนี่ก็เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ วัดมรุกขนครนะครับก็มีอายุราวๆประมาณ300 ปีครับก็เป็นวัดป่าเพียงวัดเดียวนะครับที่มีองค์พระธาตุประดิษฐานอยู่ วัดก็ตั้งอยู่ตำบลดอนนางหงส์ครับอำเภอธาตุพนมครับ จังหวัดนครพนมนะครับก็อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 40 กิโลเมตรครับ องค์พระธาตุก็สร้างขึ้นในราวๆประมาณปีพ.ศ. 2536 นะครับ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับครองสิริราชย์ครบ 50 ปีครับ ครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้าไปกราบไหว้นมัสการลองเบิ่งครับ ก็ศิลปะสวยงามครับเพิ่นสร้างไว้ หลายอย่างครับ บ่ว่าจะเป็นบ่อน้ำของพญานาคครับ ครับรูปปั้นพญานาค ครับวัดมหาธาตุครับวัดมหาธาตุก็ได้ตั้งอยู่ถนน สุนทรวิทย์ครับตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครพนมครับจังหวัดนครพนมครับ วัดนี้ก็ได้สร้างขึ้นในราวๆปีพ.ศ. 2150 นะครับ จะเป็นวัดประจำ เมืองนครพนมเลยครับก็ได้สร้างขึ้นมาพร้อมๆกันกับ เมืองนครพนมครับชื่อเก่าครับชื่อเดิมก็คือวัดมิ่งเมืองครับต่อมาชาวบ้านก็ได้เอิ้นกันติดปากว่า วัด ธาตุนครครับ ในข้างในองค์ของพระธาตุครับก็ได้บรรจุ พระอรหันตธาตุนะครับแล้วก็พระพุทธรูปทองคำครับแล้วก็บรรจุของมีค่าไว้ในองค์เจดีย์นี้นะครับ ครับพระธาตุท่าอุเทนครับพระธาตุท่าอุเทนก็ตั้งอยู่อำเภอท่าอุเทนนะครับก็อยู่ติดๆกันกับที่ว่าการอำเภอท่าอุเทนนะครับ ก็เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ก็กล่าวขานกันว่าจำลองมาจากพระธาตุพนมองค์เดิมนะครับแต่ก็มีขนาดเล็กกว่าพระธาตุพนมองค์เดิม ก็ เพิ่นก็มีความเชื่อกันว่าครับผู้ใดได้มานมัสการพระธาตุท่าอุเทนแล้วก็จะได้รับอานิสงส์ครับชีวิตรุ่งโรจน์ครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมานมัสการกราบไหว้องค์พระธาตุได้นะครับ ก็มาแวะเบิ่งสองฝั่งริมโขงครับเบิ่งภูเขาทิวทัศน์ของ อำเภอท่าอุเทนครับ ว่ามีความสวยงามส่ำใดฝั่งโขงนะครับ ก็จะเห็นมองเห็นภูเขา จากฝั่งลาวครับผม ครับผมสำหรับคลิปเที่ยวไหว้พระธาตุ 8 พระองค์ของจังหวัดนครพนมก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องเฮานำแน่ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ